สวัสดีครับผมครูบอมนะครับจากร้าน Kru Bomb Boots and Glove นะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมครูบอมจาก Kru Bomb Goalkeeping นะครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมครูบอมจาก Kru Bomb Goalkeeping ผมชอบ Kaliaaer เนี่ยไม่ใช่ fingertip หนึ่งในแบรนด์เก่าแก่โดดเด่นในอาการดีไซน์นะครับช่วยตรงที่ว่าพอเราใส่ถุงมือทางด้าน สวัสดีครับกลับมาพบกับผมครูบอมจาก Kru Bomb Goalkeeping นะครับสำหรับวันนี้แล้วก็กลับมาทำการพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับที่ได้รับการสนับสนุนนะครับคลิปนี้นะครับจากผู้ใหญ่ใจดีจากทาง เอช สาม หรือ Triple H นะครับ Never Give Up เคยแพ้แต่ไม่ยอมแพ้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะกลับมาพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกันในแบรนด์ที่ผมดูแลเอง กันอีกทีนะครับซึ่ง ผมเคยบอกแล้วว่าเรามีโฟมอยู่ สี่ ประเภทด้วยกันนะครับตอนนี้เราจะมาถึงโฟมประเภทที่สองนะครับซึ่งโฟมประเภทนี้นะครับก็คือกลุ่มของโฟมอ่า Ultra Grip นะครับหรือนะครับกลุ่มที่มีชื่อรุ่นนะครับ ว่า Shoklock นะครับซึ่งก็เหมือนเดิมครับจะมีการตัดเย็บอยู่ สี่ แบบนะครับด้วยกันนะครับซึ่งการตัดเย็บ สี่ แบบนี้นะครับก็จะได้แก่หนึ่งนะครับ roll finger นะครับหรือนิ้วกลมนะครับสองนะครับ roll control นะครับหรือนิ้วกลมแบบไม่มีตะเข็บนะครับแบบที่สามนะครับ negative cut นะครับหรือแบบซ่อนตะเข็บนะครับแล้วก็แบบที่สี่นะครับ ทรี ดี เอ็กซ์ ไอ นะครับหรือการตัดเย็บแบบนิ้วผสมนะครับผสมแบบนิ้วกลมกับนิ้วแบนนะครับซึ่ง แต่ละแบบนะครับจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับและรุ่นนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการตัดเย็บแบบที่หนึ่งนะครับก็คือการตัดเย็บแบบ roll finger นะครับหรือนิ้วกลมนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็น นิ้วกลมแบบ ไม่มีอะไรพิเศษครับปกติเลยครับเป็นนิ้วกลมที่เป็นนิ้วกลมแบบปลายแบบเป็นโค้งนะครับเป็นปลายโค้งนะครับแล้วก็ในส่วนของตะเข็บตรงกลางนะครับจะเป็นตะเข็บแบบเก็บเข้าในนะครับไม่ไม่ไม่มีการทำเป็นตะเข็บแบบปลิ้นออกนอกนะครับอย่างนี้ก็ ตะเข็บแบบนี้นะครับก็จะทำให้การรั้งของนิ้วมือเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับซึ่ง เวลาใส่นะครับก็พยายามอย่าใส่ ให้มันเขาเรียกว่ากระชับมากจนเกินไปนะครับหนึ่งนะครับ แล้วก็ ส่วนของนิ้วหัวแม่มือนะครับก็จะเป็นการ wrap over นะครับก็เป็นการพันแบบรอบจากด้านบนนะครับแล้วก็มีตะเข็บนะครับตรงส่วนของสันมือนะครับสอง สองเส้นนะครับสองชั้นนะครับเพื่อความทนเพิ่มที่เพิ่มที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแบบที่สองนะครับก็คือ roll control นะครับก็คือ นิ้วกลมนะครับซึ่งเป็นนิ้วกลมแบบไม่มีตะเข็บตรงสองนิ้วตรงนี้นะครับสังเกตความแตกต่างนะครับ ตรงนี้จะมีตะเข็บสองเส้นนะครับตรงนี้จะไม่มีตะเข็บนะครับความแตกต่างก็คืออะไรนะครับหนึ่งความกระชับยังได้เท่าเดิมนะครับสองไม่มีตะเข็บตรงสองนิ้วนี้เพราะฉะนั้นทำให้การถอดและใส่นะครับ ระวัง น้อยลงนะครับไม่ต้องระวังมากเหมือนตอนใส่ roll finger ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวนิ้วเนี่ยถ้ามองจากด้านหลังนะครับมันจะมีการโค้งโค้งขึ้นนิดหน่อยนะครับเป็นคล้ายๆกับเป็นใบเขาเรียกไงเหมือนเหมือนใบพัดนะครับค่อนข้างจะ ใส่กระชับมือพอดีมือนะครับผมค่อนข้างชอบนิ้วแบบนี้นะครับมากกว่า roll finger นะครับแต่แล้วแต่คนชอบเพราะว่า roll finger ข้อดีของมันคือตรงสองนิ้วนี้เนี่ยมันรั้งให้เราอยู่นะครับเหมือนกันนะครับเวลายิ่งเวลาเราถอด finger safe ออกเนี่ยมันยิ่งช่วยเราได้มากขึ้นนะครับแต่ตัวนี้นะครับก็จะไม่มีตรงนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่รั้งนะครับทีนี้มันก็จะพยายามบังคับนิ้วเราให้งุ้มเข้ามาหน่อยคล้ายๆกับ Secure Cut แต่ว่า บังคับนิ้ว งุ้มอะน้อยกว่าน้อยกว่ากันนะครับ wrap over เหมือนเดิมตามปกตินะครับต่อไปเป็นการตัดเย็บแบบที่สามนะครับยัง ธรรมดาครับยัง basic อยู่ก็คือการตัดเย็บแบบนิ้วซ่อนตะเข็บนะครับหรือ negative cut นะครับที่เรารู้จักกันตามปกติเลยนะครับก็ถ้า negative cut เนี่ยก็จะรู้กันดีว่าในส่วนของ body เนี่ยก็จะเป็น negative ทั้งหมดนะครับซ่อนตะเข็บเอาตะเข็บเข้าทั้งหมดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความกระชับที่มากกว่าการตัดเย็บแบบอื่นอย่างชัดเจนนะครับคือมันจะกระชับเข้านิ้วมือมาก แล้วยิ่งเมื่อเป็น negative cut แล้วมี finger safe ด้วยเนี่ยโอ้โห จะกระชับไปไหนนะครับกระชับมากนะครับแล้วก็ในส่วนของ นิ้วหัวแม่มือนะครับ wrap over ตรงนี้นะครับก็ มีการ wrap คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตรง ปลายนิ้วหัวแม่มือก็ยังเป็น negative อีกนะครับก็คือหุบหดเข้าไม่เหมือนตัวอื่นที่จะเป็น เห็นไหมครับตรงนิ้วหัวแม่มือตรงปลายเนี่ยก็ยังเป็น positive ก็คือ ไม่งุ้มเข้านะครับออกมา ส่วนของ gusset นะครับตัวนี้ก็ยังเป็น gusset แบบ ยางนะครับเพื่อ อการใช้งานนะครับในการช่วยช่วยในการป้องกันประตูนะครับแล้วก็ทำให้มันกระชับนิ้วนะครับมากกว่า gusset ที่เป็นผ้านะครับอย่างที่เคยคุยกันไว้นะครับไปเป็นการตัดเย็บแบบสุดท้ายนะครับคือ ทรี ดี เอ็กซ์ ไอ นะครับซึ่งการตัดเย็บแบบนี้นะครับผมว่าออกแบบมาเพื่ออ่า ค่อนข้างจะเอาใจนะครับ แฟน นิ้วแบนนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยนิ้วแบนเนี่ยหาได้ค่อนข้างยากเพราะว่ามันความนิยมมันน้อยลงนะครับแต่จริงๆแล้วนิ้วแบนเป็นเป็นการตัดเย็บแบบที่ผมรู้สึกว่ามันใส่ง่ายนะครับใส่ง่ายแล้วก็ รับบอลค่อนข้างง่ายด้วยเมื่อเทียบกับการตัดเย็บแบบอื่นอาจจะเป็นเพราะผมเป็นเป็นเป็นโอสคูลเป็นแบบเก่าแล้วนะครับก็เลยถนัดกับการใช้นิ้วแบนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นนิ้วผสมนะครับไม่ใช่นิ้วแบนโดยตรงนะครับก็จะเป็นนิ้วแบนตรงนิ้วกลางและนิ้วนางนะครับแล้วก็อีกสองนิ้วเนี่ยจะเป็น roll finger นะครับหรือนิ้วกลมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะได้ความกระชับที่สองนิ้วตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นความใส่สบายนะครับของนิ้วแบนนะครับก็ ทรี ดี เอ็กซ์ ไอ ชื่อรุ่นนี้นะครับ ชื่อรุ่นที่มี ทรี ดี เอ็กซ์ ไอ เนี่ยจะเป็นการตัดเย็บแบบนี้ตลอดนะครับ แล้วก็นิ้วหัวแม่มือนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ wrap over นะครับ แล้วก็มีโลโก้นะครับ แล้วก็เส้นสองเส้นตรงนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็คนนิ้วแบนนะครับ น่าจะสนใจ น่าสนใจตัวนี้นะครับ ต่อไปมาเรามาดูในส่วนของ body นะครับ ช่วงด้านหลังมือนะครับ ซึ่งใน รุ่นนี้นะครับ Shoklock เนี่ยจะมีความแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ โดยที่ปกติแล้วเนี่ยรุ่นอื่นเนี่ยหลังมือจะออกขาวๆใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีเส้นมีเป็นแถบมีอะไรเงี้ยเป็นลายเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าพอเป็น Shoklock ปุ๊บเนี่ยสีครับเปลี่ยนชัดเจนนะครับฉูดฉาดนะครับ แล้วก็มีความ ผมว่ามันเหมือนมีความเป็น Kaliaaer มากกว่า เค เอ นะครับ ตัวเนี้ยของของสีพวกนี้เนี่ยนะครับ ก็ถามว่าทำไมมันต้องเป็นสีฉูดฉาดนะครับ ก็โดยอันนี้เป็นโดยปกติแล้วนะครับ ผู้ที่ใช้ถุงมือแบบ Finger Safe เนี่ย โดยปกติแล้วจะเป็น วัยรุ่น วัยเด็กวัยรุ่นนะครับ ที่จะใช้ถุงมือ Finger Safe เพราะว่าร่างกายเนี่ยกระดูกของเราเนี่ยยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่โอกาสที่จะหัก โอกาสที่จะ เขาเรียกว่าไง กระดูกหัก ในขณะซ้อมนะครับ จะมีมากกว่าผู้ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นนะครับ สีเนี่ยก็มักจะชอบฉูดฉาดมากกว่า พวกวัยที่อย่างผมแล้วนะครับ อย่างผมเนี่ยมักจะใส่แบบ สีอ่อนหรือสีเข้มไปเลยนะครับ ตรง body จะเป็น windstopper นะครับ พวกนี้ก็จะเป็น material ที่ทำละคือสัมผัสแล้วมันดูเหมือนของมีราคาแพงนะครับ เป็นกระเซ็ตส่วนนี้ก็เป็น windstopper หมดเลยนะครับ ก็ ทำออกมาแล้วนะครับ ดู ดูมีราคานะครับ แล้วก็ ตัว body เป็นดัมเบกนะครับดัมโบนะครับ ก็คือจะมีความสามารถในการระบายอากาศระบายน้ำได้ดีนะครับ สีติดติดคงทนนะครับ แต่ว่า ความเหนียวหนึบเนี่ยในส่วนของหลังมือเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากับในส่วนของ โฟมปกตินะครับที่ที่เราเคยใช้กันแบบเป็นโฟม soft super soft อะไรเงี้ยครับที่เป็นหลังมือนะครับก็จะไม่เหมือนกัน สำหรับโฟมหน้ามือนะครับของรุ่นนี้นะครับก็ทั้งสี่ตัวนี้นะครับจะเป็น Ultra Grip Air นะครับก็คือเป็นโฟม Ultra Grip นะครับก็มีลักษณะออกไปทาง Contact นะครับสังเกตได้เลยว่าเราจะเห็น พลาสติกปิดหน้าปิดหน้าฝ่ามือเป็นที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือผม วันก่อนได้คุยกับทางเจ้าของแบรนด์นะครับ Kaliaaer นะครับผมก็เลยลองถามดูว่า จากสี่โฟมที่เขาผลิตออกมาเนี่ยโฟมไหนที่เขาชอบที่สุดอันนี้เป็นหนึ่งในสองเจ้าของนะครับ เขาบอกว่าเขาชอบโฟม Ultra Grip มากที่สุดนะครับผมถามว่าทำไมนะครับเขาบอกว่าก็คือมันหนึ่งมันสวยนะครับด้วยเรื่องของสีด้วยมันมันมีความแตกต่างแล้วคุณภาพเนี่ย คือถือว่าไม่ด้อยลงมาจากจากโฟมขาวเลย เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าไง คือโดยปกติแล้วโฟมขาวอ่ะเมื่อเมื่อทำสีแล้วอ่ะมันคุณภาพมันจะด้อยลงอย่างที่ค่อนข้างเห็นจะได้ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดนะครับแต่ตัวนี้นะครับโฟมมันยังนุ่มดีนะครับจากการ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนสีไปแล้วก็ตามนะครับทำให้ตัว เจ้าของแบรนด์เนี่ย อดชอบไม่ได้นะครับก็ Ultra Grip นะครับก็จะเป็นสาย คล้ายๆ contact อยู่แล้วนะครับรับบอลอ่าจริงๆตัวเนี้ย พอบอกว่ามันมีความนุ่มแล้วมันก็จะสามารถช่วยเหลือได้ในเรื่องของสภาพอากาศที่ฝนตกหรือเปียกชื้นได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้น่าสนใจนะครับเรื่องหนึ่งก็คือเวลาเรา ใช้โฟมพวกนี้ครับ เวลาเราไปลองที่ร้านนะครับ ต้องเผื่อไว้ด้วยว่า ตัวโฟมเนี่ยมันจะค่อนข้างเขาเรียกว่าไงมันจะค่อนข้าง พอมีพลาสติกแล้วอ่ะมันจะทำให้ มันใส่ยากนะครับมันจะกระชับเกินความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใส่นะครับอย่าคิดว่ามันจะกระชับขนาดนั้นนะครับอย่าลืมว่าโฟมเอ้ยพลาสติกเนี่ย รัดอย่างหนาอย่างแน่นนะครับเพราะฉะนั้น เผื่อไว้ด้วยว่ามันจะไม่กระชับขนาดนั้นนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของข้อมือนะครับ ข้อมือก็จะเป็นข้อมือ นะครับที่มีหน้าต่างสำหรับปักชื่อเหมือนเดิมนะครับในทุกรุ่นทุกตัวนะครับปักชื่อได้นะครับก็ ถามว่าปักเป็นสีอะไรก็ผมว่ามีให้เลือกก็คืออย่างเช่นอย่างสีเขียวก็ปักเขียวได้นะครับปักเขียวก็จะโดดเด่นนะครับสีส้มเนี่ยก็ปักส้มได้เลยนะครับสีเหลือง ผมก็ว่าปักเหลืองได้เลยนะครับ แล้วก็แต่สีดำเนี่ยปักดำก็คงไม่ได้นะครับผมแนะนำว่าน่าจะปักเทานะครับให้สีมันตัดกันแบบนี้นะครับก็จะทำให้ดูดีนะครับก็ มันเป็นปกติครับโฟมพันรอบหนึ่งรอบนะครับ ตามปกติเลยนะครับเป็นเวลโครนะครับเป็นตีนตุ๊กแกแบบขนสั้นนะครับ ข้อมือเป็นผ้ายืดเพราะฉะนั้นคนข้อมือใหญ่ไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีปัญหานะครับมีพูลูปให้ด้วย จริงๆ ต่อไปนะครับเป็นส่วนพิเศษเนาะเพิ่มเติมนะครับใน ของยี่ห้อนี้โดยปกติแล้วนะครับส่วนเพิ่มเติมของยี่ห้อนี้ก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าไฮไดรนะครับตามปกติเลยในทุกๆรุ่นนะครับก็จะลดแบคทีเรียนะครับการสะสมของแบคทีเรียในถุงมือแต่ว่าอย่างไรก็ตามซักเถอะครับซักทุกครั้งที่ใช้นะครับถึงมันจะลดแบคทีเรียได้แต่มันก็ไม่ได้บอกว่ามันฆ่าแบคทีเรียได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้น ถุงมือพวกนี้จะ มีกลิ่นได้ช้าหน่อยแต่ มันก็มีได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นซักเถอะครับนะครับสองนะครับมี Finger Safe ให้นะครับในรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวนะครับของ Kaliaaer ที่มี Finger Safe นะครับก็คือกลุ่ม Shoklock นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือ มันเป็นกลุ่มของสำหรับเหมาะสำหรับ คนที่กระดูก มีปัญหาหรือคนที่ เป็นวัยกำลังเจริญเติบโตนะครับก็แนะนำนะครับพวก Shoklock นะครับพวกที่มี Finger Safe ทีนี้พอมี Finger Safe ทั้งทีนะครับเขาก็จะใช้ Finger Safe แบบแข็งเลยนะครับ Finger Safe เป็นเป็นแบบแข็งเนี่ยทำให้ เวลากำมือแบมือเนี่ยจะค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับก็คือเขาให้เหตุผลว่าเมื่อใช้ Finger Safe แบบแข็งเนี่ยมันจะ มันจะเหมาะสมเขาว่าสำหรับเขานะเขาว่ามันเหมาะสมกับแบบอ่อนเพราะว่าแบบอ่อนเนี่ยมันเหมือนกับมีแล้วไม่รู้มีไว้ทำไมเพราะว่ามันมีแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับว่าไม่มีคล้ายๆกับว่านะครับผมไม่ได้ฟันธงว่ามันไม่เหมือนเหมือนไม่มีมันเหมือนกับว่าถ้าเป็นฟิงอ่อนเนี่ย อ่ะ ดูง่ายๆนะครับ เราเอียงถอยหลังเนี่ย นี่ที่แทบไม่ต้องออกแรงเลยนะครับมันก็ได้เลยนะครับแต่พวกนี้เนี่ยพอเป็นฟิงแข็งเนี่ยพอเราพอเราบีบนะครับมันจะ มันจะแข็งกว่านะครับ ดูใหม่นะครับตัวนี้นะครับแทบจะไม่ต้องออกแรงนะครับปื๊ดปืดปื๊ดปืดปื๊ดปืดนะครับได้เลยนะครับแต่พอเป็นฟิงแข็งนะครับ มันจะ บังคับไว้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้พอเมื่อเป็นฟิงแข็งแล้วนะครับทำให้ถุงมือมันจะมีพื้นที่นะครับที่ใส่ฟิงอ่ะมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าปกติถ้าเป็นคนใส่ถุงมือแบบไม่มี finger safe นะครับใส่ไซส์อะไรถ้าใส่ตัวมีฟิง up size ขึ้นหนึ่งไซส์นะครับไปเลยนะครับหรือใครใส่ไซส์ครึ่งก็ up เป็นไซส์ไซส์เต็มนะครับตามปกติได้เลยเพื่อให้ใส่ได้อย่าง ง่ายดายนะครับอย่าง ไม่ติดขัดนะครับแต่ส่วนตัวผมผมก็ถอดทิ้งหมดนะครับ Finger Safe ไม่ได้ใช้เลยนะครับก็จะเป็นส่วนพิเศษของรุ่นนี้นะครับ สำหรับสนนราคานะครับของทั้งสามทั้งสี่ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ถุงมือที่มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเท่านั้นเองนะครับเป็นแบรนด์นอกที่ ราคาถือว่าผมว่าสู้แบรนด์ไทยได้แบบสนุกสนานมากนะครับก็คือ มัน แบรนด์นี้เนี่ยจริงๆแล้ว ในรุ่นนี้แล้วกันบอกว่าในในในล็อตเนี่ยซีรีส์นี้นะครับเป็นซีรีส์ที่ไม่มีเทคโนโลยีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับแต่สิ่งที่เขาโฟกัสหลักๆเลยก็คือโฟมนะครับโฟมของเขาเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงผมไม่อยากโฆษณามากแต่ว่าโฟมของเขาดีนะครับแล้วก็ไม่เหมือนกับว่าเป็นถุงมือที่ไม่จำเป็นผมผมยังบอกว่า เทคโนโลยีบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องใส่ก็ไม่ต้องใส่นะครับใส่ในเทคโนโลยีที่จำเป็นต่อผู้รักษาประตูต่อผู้ที่จะใช้ ก็พอแล้วไม่ต้องใส่ให้มันโก้เก๋เลิศหรูนะครับดูแพงนะครับแต่ใช้การจริงได้ ไม่เท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยครับก็คือเขาพยายามจะทำให้มัน อ่า practical ใช้ได้จริงให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ต้นทุนไม่ต้องแพงมากนะครับมันก็เลยอยู่ในราคานี้ได้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่าส่งอยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับหรือมารับเองก็ได้นะครับไม่มีค่าส่งนะครับก็ถุงมือตัวนี้ก็จะมีรายละเอียดอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับทั้งสี่รุ่นนะครับอ่า Shoklock นะครับ Roll Finger นะครับ Roll Control นะครับ Negative Cut นะครับแล้วก็ ทรี ดี เอ็กซ์ ไอ นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปนี้จนจบนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับ Subscribe ได้นะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณกรีธาพลไมตรีนะครับแล้วก็ดัมคอปหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับสำหรับ ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในคลิปที่แล้วนะครับก็ ยังไงติดต่อมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ